บอยเขมรถึงกับร้อนตัวครับทุกคน และรีบออกตัวพร้อมคำแก้ตัว ว่าไม่ได้อิจฉาไทยกับลาวที่มีสะพานมิตรภาพร่วมกันถึงห้าแห่งนะครับ ไม่เคยอิจฉาเศรษฐกิจสายสัมพันธ์ของไทยกับลาวเลย อยากทำเป็นร้อยก็ไม่ได้อิจฉาว่าอย่างนั้นครับ เนื่องจากเมื่อวานผมทำคลิปที่บอยเขมรนั้นพยายามชี้ว่าสะพานมิตรภาพที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าเป็นไทยกับลาวหรือว่าไทยกับเขมร นั่นคือผลประโยชน์ของไทยเท่านั้น ไทยมีผลประโยชน์ฝ่ายเดียว เพื่อขนส่งสินค้าของไทยเท่านั้น ผมเลยเอามานำเสนอ โอ้โห บอยกับบอย บอยเขมรเห็น ถึงขั้นร้อนตัวออกมาแก้ตัวทันทีครับทุกคน ลองไปฟังดูครับผม
เนี่ยกูฝากถึงไอเลียไม่กี่ตัวหน่อยนะ อ่ะล่าสุดเห็นไอเลียตัวหนึ่งนะที่เอาคลิปกูไปกูพูดถึงเรื่องสะพานมิตรภาพ คือกูไม่ได้สนใจหรอกนะว่าคนไทยเนี่ยเขาไปสร้างสะพานให้มึงเนี่ยกี่สะพานกูไม่ได้สนใจเลยนะฝั่งกูเนี่ยไม่ต้องสร้างเลยไม่ต้องข้ามเลยยิ่งดีเลยนะแล้วยิ่งไอ้สะพานที่สร้างมาแล้วแต่เห็นไอ้ปลาที่อยู่นอร์เวย์มันบอกว่าทหารของของไทยเนี่ยเขาจะทำร้ายสะพานนั้นอ่ะไม่ให้ข้ามได้เนี่ยกูจะต้องแบบเสียใจไหมที่เขาไปทำร้ายสะพานสะพานมิตรภาพนะที่แบบสร้างขึ้นนะเพื่อที่จะให้รถสินค้าเนี่ยครับนำสินค้าจากประเทศไทยแล้วก็มาส่งที่ประเทศกูกูก็เลยถามคนบ้านกูนะว่ากูควรกูควรจะเสียใจไหมถ้าเขาทำแบบนั้นอ่ะส่วนมึงจะไปทำอะไรแบบไปสร้างสะพานแบบกี่สะพานอะไรกี่สะพานมันก็เป็นเรื่องของมึงแค่จะบอกว่าไอ้ที่เขาไปสร้างให้มึงอ่ะเขาไม่เคยขาดทุนอยู่แล้วนะมันเป็นตลาดของเขาเขาก็ต้องทำมึงนึกออกไหมเออบางทีเรื่องพวกนี้คือมันมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่งนะอย่างฝั่งไทยอ่ะที่ไปสร้างให้ให้ให้พวกมึงก็เขาก็ได้แบบเพื่อที่จะระบายสินค้าของเขายอดคงยอดขายอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อ่ะฝั่งลาวก็ได้แบบใช้สะพานสะดวกสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือทุกอย่างนะมึงเชื่อกูเถอะนะไม่มีใครไปทำอะไรแบบไม่ได้ประโยชน์นะเขาไม่ทำแน่นอนเออแล้วกูไม่ได้ไปอิจฉาอะไรพวกมึงหรอกนะมึงไปทำเถอะมึงไปทำเป็นร้อยสะพานมึงก็ทำของมึงไปเถอะนะกูไม่ได้สนใจหรอกฝั่งกูเนี่ยยิ่งแบบไม่มีทางที่จะเข้ามาเนี่ยกูยิ่งดีเลยฝากด้วยนะอย่าเข้าใจผิดนะว่ากูเนี่ยไปอิจฉามึงนะที่แบบฝั่งไทยเนี่ยเขาไปสร้างสะพานนู่นนี่นั่นไม่ได้เดือดร้อนนะไม่ได้เดือดร้อนเลยเออ
แน่ใจนะบอยว่าไม่อิจฉาแน่ใจนะ ว่าไม่เดือดร้อนแล้วทำไม ต้องรีบออกตัวขนาดนี้ต้องร้อนตัวขนาดนี้ นะ ถ้าเฉยๆไม่รู้สึกอะไร บอยก็ น่าจะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะ นี่มันเป็นสัญชาตญาณ ของความ ที่เรานั้นเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนะ คนเราอะ เวลารู้สึกอะไรแล้วอยากปกปิด เราก็จะมักจะปฏิเสธ นะออกมาปฏิเสธ แต่ความจริงแล้วลึกๆแล้ว ที่สุดแห่งความอิจฉาเพราะ การค้าการลงทุนประโยชน์มันเกิดขึ้น ของ ประชาชนทั้งสองฝากฝั่ง และก็ย้ำนะบอย สะพานมิตรภาพไทยลาวห้าแห่ง มันเป็นการร่วมมือระหว่างกัน ไม่ใช่ประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง การสร้างสะพานคือ การลงทุนของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายรับผิดชอบงบประมาณการก่อสร้างร่วมกัน นะ เป็นความพอใจของรัฐบาลและประชาชนสองประเทศ นะครับ ที่สร้างให้เกิดการค้ามีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ นะ เมื่อวานก็อธิบายให้ฟังแล้วไม่ใช่ว่าไทยอยากขายสินค้าแล้วก็ สร้างสะพานไปเลยอยากส่งสินค้าให้ลาวหรือว่าให้ใครก็ตาม ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องไม่เห็นด้วยไม่ไม่อนุญาต บอยเข้าใจนะ แต่นี่เป็นความต้องการของคนลาว ด้วยเช่นกัน นะ มันได้ประโยชน์ด้วยกันไทยส่งสินค้าไปขายลาว ลาวก็มีส่งสินค้ามาขายไทย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิต นะ สินค้าของประเทศนั้นๆได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของชาตินั้นๆเช่นกันแต่แน่นอน มันเป็น ผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแน่นอน นะ จะน้อยแต่มากก็ตามขนาดเศรษฐกิจก็อย่างที่บอก ไม่ใช่ว่านี่ไทยอยากจะขายสินค้าและสร้างสะพานไปเพื่อส่งสินค้าไม่ใช่บอยไปดูข้อมูลเลย ไปดูตั้งแต่เขาแถลงแต่ก่อนที่จะสร้างว่ามันจะมีเม็ดเงินจะมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจขนาดไหน นะรองรับการขยายตัวกับเศรษฐกิจขนาดไหน นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวห้าแห่ง คือ ไม่ใช่การค้าแค่สองชาตินะ มันกวมรวมถึงเมียนมาจีนเวียดนามเพราะสินค้าไทยก็ถึงเวียดนามถึงจีนถึงเมียนมา ไม่เฉพาะแค่ลาว และสินค้าจากประเทศนั้นก็มาถึงไทยด้วยเช่นกันลาวก็ส่งถึงไทยด้วยเช่นกัน นี่คือการค้าในระดับภูมิภาคเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคนะบอย บอย พยายามชี้ว่านี่คือ อ่ารายได้คือผลประโยชน์ของไทยเท่านั้นมันไม่แฟร์สำหรับคนไทยซะเลย นะ ก็เลยมาพูดให้ฟัง แต่ดูเหมือนบอยจะร้อนตัวมากนะ ว่าไอเรียคนนี้ นะพยายามพูดว่าบอยอิจฉา ก็มันคือภาพสะท้อนในวันที่บอยนั้นร้อนตัวในวันนี้แหละนะแล้วก็การสื่อสารของบอยไม่ได้สื่อสารตรงๆแต่แบบอ้อมๆก็ยอมรับว่าบอยก็เก่งในการใช้ภาษาในคำพูดโดยเฉพาะภาษาไทยยอมรับเลยนะก็เลยมาพูดให้บอยฟังนะครับการค้าสมมุตินะบอยบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีผลประโยชน์มันต้องมีสิ่งที่ได้ไม่มีใครหรอกทำเอาเงินไปทำตรงนั้นเฉยๆอ่ะฟรีๆอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วลองคนไทยหรือว่าคนลาวก็ตามรัฐบาลของชาติเอาไปทำโดยไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดเศรษฐกิจเนี่ยทั้งคนลาวคนไทยวิพากษ์วิจารณ์ยับนะโดยเฉพาะฝั่งไทยเขาจัดรัฐบาลเขาหนักแน่เพราะเขาสามารถพูดได้เพราะฉะนั้นบอยต้องเข้าใจนะครับในหลักการลงทุนถ้าคุณลงทุนไม่มีอะไรได้มีแต่เสียลงไปทำพระแสงอะไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่อยากบอกให้บอยรู้ว่าที่บอยนั้นนะไม่พอใจหรือว่าอิจฉาไอการร้อนตัวนี้เห็นเห็นแล้วเชื่อว่าบอยอ่ะไม่ใช่คนที่แบบไม่รู้อะไรบอยลองไปคูณดูนะรายได้ในแต่ละปีที่เป็น จี ดี พี ของบอยเมื่อช่วงที่ผ่านมาที่การค้าระหว่างกันไทยกัมพูชาว่ากัมพูชาได้ไหมเขมรได้หรือเปล่าได้เท่าไหร่เม็ดเงินมหาศาลอย่าคิดว่าไทยได้ฝ่ายเดียวนะเขมรก็ได้เยอะแยะมากมายได้เยอะกว่าลาวนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะขนาดเศรษฐกิจเขมรก็ใหญ่กว่าลาวแต่วันนี้เวลานี้ไทยอ่ะเขาย้ายฐานเลยแหละเขาโยกเงินลงทุนอ่ะจากส่วนนั้นอ่ะมาลงที่นี่ที่ลาวบอยบอกว่าไม่รู้สึกอะไรไม่เดือดร้อนเป็นไปได้ไหมนะความจริงสิ่งที่บอยจะได้กลับถูกตัดออกเพราะเศรษฐกิจของบอยมันโตตอนที่ค้ากับประเทศไทยแต่พอไม่มีไทยบอยดูได้เลยนะบอยจดแล้วไปคำนวณได้เลยว่ามันจะแฟบขนาดไหนเศรษฐกิจเขมรเพราะฉะนั้นวันนี้บอยจะออกมาปฏิเสธมันก็ไม่เป็นไรพูดได้แต่ปากแต่ตัวเลขมันโกหกใครไม่เป็นนะวันนี้คนลาวคนไทยก็มีความสุขเพราะว่านอกจากมีการค้าการลงทุนการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันแล้วยังมีความรักความผูกพันสายใยของพี่น้องเนี่ยที่ไม่มีวันตัดกันขาดนะไม่ว่าจะโกรธจะงอนกันยังไงก็แล้วแต่ไม่มีวันตัดกันขาดแต่ที่สำคัญคนลาวคนไทยรู้จักแยกแยะคนเราอ่ะมันมีอยู่แล้วคนที่ไม่รักกันไม่ชอบกันคนบ้านเดียวกันก็ไม่รักกันไม่ชอบกันก็มีแต่มันคนละส่วนกันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่ปัญหาระดับชาติแต่บอยอ่ะพยายามทำสิ่งนี้ให้เป็นปัญหาระดับชาติการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยส่วนหนึ่ง บ่าวแจ๊บบอกเสมอว่าบอยเองมีส่วนร่วมมากๆในการยกระดับความขัดแย้งนี้นะปากของคนเขมรนี่ถือว่าร้ายนักเลยที่ทำร้ายจิตใจคนไทยนะบอยเป็นระดับอินฟูต้องยอมรับเลยว่าบอยก็เป็นคนหนึ่งเป็นอินฟูที่มีชื่อเสียงที่ดังนะแต่ว่าจะบวกจะลบอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าดังแน่ๆแหละบอยบอยมีส่วนในการที่จะชี้ทิศทางลมอย่างชัดเจนหมายถึงว่าให้คนเกลียดชังกันได้แล้วอันนี้คือเรื่องจริงบอยถ้าบอยพิจารณาและคำนวณจากตรงนี้ได้บอยจะเข้าใจว่าโอ้สิ่งที่ยูทูบเบอร์ลาวทำหรือว่าอินฟูลาวเนี่ยพากันทำกันเนี่ยเข้าใจเลยว่าพยายามสยบไอ้คนที่คิดเขาเรียกว่าแตกแถวอ่ะคนที่ความคิดน้อยหรือมีอคตินะให้อยู่ในแถวและให้คนไทยหรือว่าคนลาวส่วนมากนี่ได้รู้ได้เห็นว่าอ๋อการกระทำแบบนี้เนี่ยก็ยังมีคนส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยนะในการพูดที่ไม่ดีแบบนี้จะได้เห็นถึงความจริงใจอันนี้ไม่ใช่ส่งเสริมกันเหมือนบอยนะบอยบอกบอยรักประเทศสมมตินะพ่อพ่อของบอยนะเป็นผู้นำนี่อ่าที่มีลูกเป็นชาวเขมรทั้งหมดสมมตินะแต่ลูกนี่สุดเกเรเลยท้าตีท้าต่อยเข้าไปทั่วนะสร้างความแตกแยกกับเพื่อนบ้านไปทั่วคิดว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะหนักใจไหมจะมีโอกาสปะทะกับเพื่อนบ้านไหมมีโอกาสนั่นแหละคือทิศทางลมที่อินฟูหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยพยายามยกระดับขึ้นมาและก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่เป็นปัญหาระดับชาติเพราะฉะนั้นสิ่งที่แจ๊บพยายามทำกับคนบ้านแจ๊บเองนะใครก็ตามที่มาด่าประเทศไทยสมมุตินะมาด่ามาต่อว่าประเทศไทยต่อว่าคนไทยพวกเราจะจัดการก่อนเลยเบรกกันไว้ก่อนเลยให้รู้ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณประเทศไทยก็เหมือนกันนะเห็นไหมอ่าเพิ่งยี่สิบบาทสี่สิบบาทนั่นน่ะอ่ามาดามคนนั้นน่ะคนไทยเขาก็ต่อว่านะเขาไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับแต่ทีนี้คุณคิดว่าคุณจะจำกัดคนเราอ่าจัดการคนเหล่านั้นทั้งหมดได้ไหมมันก็ไม่ได้หรอกแต่เราก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณถือว่ามันมันไม่โอเคเพราะทุกคนก็มีความรู้สึกที่จะแยกแยะวิเคราะห์ได้และที่สำคัญถ้าบอยนี่คืออินฟูบอยเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้คนรักกันเกลียดกันได้บอยก็ต้องคิดตรึกตรองเรื่องนี้ให้ดีว่าก่อนจะพูดจะสื่อสารอะไรถึงประเทศไทยนะและอันนี้บอยโอ้โหยกระดับมากเลยอยากให้ทำลายไม่อยากให้เข้ามานู่นนั่นนี่บอยไม่กระทบไม่รู้สึกอะไรไม่เดือดร้อนแต่มีคนเขมรที่เดือดร้อนอีกมากมายจะบอกให้อันเนี้ยอยากจะคิดยังไงก็แล้วแต่อยากบอกว่าไอ้เลียไอ้อะไรก็ช่างเถอะไม่ไม่ไม่เคยว่านะก็สิทธิ์ของบอยแล้วกันกระทบกันไปก็กระทบกันมานะครับผมโอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็บอกจะฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม